สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ในช่วงของไพ่เล่าเรื่องนะคะ เรามาดูกันนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ เป็นลำดับที่ สองร้อยสิบสอง นะคะ ไพ่อยากจะสื่อสารกับคุณยังไงบ้างนะคะ ขออภัยนะ ช่วงนี้อ้อติดสอนนะคะ ติดงานสอนก็เลยอาจจะแบบ คอนเทนต์ดวง สิบสอง ราศีอะนะคะ ก็เลยยังทำไม่ครบนะคะ นะ เดี๋ยวก็จะค่อยๆทยอยทำให้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าไพ่เล่าเรื่องใน อี พี นี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ อืม ขอไพ่ช่วยบอกหน่อยนะคะ พลังงานของ Judgment ขึ้นมานะคะ อืม ต่อมานะคะ ห้าถ้วย Eight of Swords นะคะ หนึ่งดาบ The Lovers นะคะ อัศวินถือไม้เท้า สามไม้เท้านะคะ หกถ้วยนะคะ ไพ่ The Emperor นะคะ Queen of Cups แล้วก็ พลังงานของ The Tower อืม มันเป็นยังไงอะ <laughs> นะคะ เกิดอะไรขึ้นนะ อืม พลังงานนะคะ อืม มาดูกันนะคะ ก็สำหรับตรงนี้รู้สึกว่าชีวิตของคุณนะคะ มีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจอยู่นะคะ ทั้งที่โดยพื้นฐานแล้วคุณก็จะเป็นคนที่อารมณ์ดี อารมณ์สุนทรี เป็นคนที่ อ่า ไม่ค่อยยึดติดกับอะไรนะคะ ปล่อยวางได้ง่ายด้วยซ้ำนะคะ ง่ายๆ สบายๆนะคะ แต่ว่า ช่วงนี้นะคะ มีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกไม่โอเค ไม่สบายใจ นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นปมที่อยู่ในใจนะคะ ประ อ่า ประสบการณ์เรื่องราวร้ายๆที่มันยังฝังอยู่ในใจของพวกคุณอยู่นะคะ อืม เหมือนคุณรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะ หรือว่า ยังมีอุปสรรคอะไรบางอย่างนะคะ ที่ขัดขวางทำให้คุณรู้สึกว่า คุณยังไม่สมความปรารถนาบางสิ่งบางอย่างมันยังไม่ได้ดั่งใจอะค่ะ นะคะอืม มันมีพลังงานนี้เกิดขึ้นนะคะ อ่า ต้องไพ่ห้าถ้วยมันเป็นพลังงานด้านลบเนาะทุกคน คุณอาจจะอย่างที่บอกว่ามีเรื่องที่ไม่สบายใจ ปัญหาการโดนโกง การโดนทำร้ายลับหลัง นะคะ หรือว่าความวิตกกังวลนะคะ อืม หลายๆอย่างเหมือนอารมณ์ของคุณมันไม่คงที่สักเท่าไหร่ นะคะ หรือห้าถ้วยอาจจะแปลว่าสถานการณ์ที่มันไม่ดี สถานการณ์ร้ายวิบากกรรม เวรกรรม สิ่งที่มันทำให้คุณรู้สึกไม่มีความสุขอะนะคะเผชิญอยู่ตอนเนี้ยนะคะซึ่งมันกำลังสิ้นสุดลงนะคะมันกำลังสิ้นสุดลงทุกอย่าง นะคะทุกอย่างจะถูกพังทำลายนะคะ The Tower เป็นพลังงานของการทำลายล้างก็คือว่า มันจะจบนะคะอืมคุณเหมือนกำลังรอคอยการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตนะคะรอคอยอ่าในเรื่องของโอกาสหรือรอคอยการเปลี่ยนแปลง สิ่งต่างๆในชีวิตของคุณนะคะแล้วเหมือนคุณรออย่างมีความหวังมากด้วยนะคะซึ่งทุกอย่างมันก็เป็นไปตามความรู้สึกที่คุณปรารถนาเอาไว้อะนะคะ อาจจะสมหวังเนาะด้วยภารกิจหน้าที่การงานเนาะอาจจะเป็นการย้ายงานย้ายแผนกนะคะหรือว่าทำธุรกิจอะไรใหม่ๆขึ้นมาในระหว่างที่คุณก็มีงานเดิมอยู่แล้วนะคะมีงานเสริมเกิดขึ้น หรือบางคนรอคอยความมั่นคง รอคอยการตอบรับการติดต่อเข้ามาของใครสักคนหนึ่งซึ่งเขามีผลต่อชีวิตของคุณค่อนข้างมากนะคะชีวิตของคุณใน อี พี นี้นะคะจะมีจุดเปลี่ยนพลิกผัน นะคะ นะแบบเซอร์ไพรส์นะคะอืมเป็น The Star คือพลิกไปในทางที่ดีจากจุดที่คุณไม่มีความสุขนะคะไม่สบายใจรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยเพราะว่ามีแต่คนคอย เอาข้อมูลของคุณมาทำร้ายคุณอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นความรู้สึกของความไม่ปลอดภัย นะคะอืมคุณอยากได้รับการปกป้องคุณอยากได้อำนาจบารมีทำให้คนเคารพยำเกรงนะคะซึ่งสำหรับตรงนี้นะคะ บอกเลยว่าดวงของคุณจะพลิกผันมากๆนะคะ พลิกในแบบที่คน คนรอบๆตัวอาจจะช็อกกับการเปลี่ยนแปลงของคุณก็ได้แต่มันพลิกไปในทางที่ดีนะเพราะว่าเจ็ดไม้เท้าอ่า The Magician นั่นหมายถึงว่า สิ่งที่คุณต่อสู้นะคะกับความเหน็ดเหนื่อยมาอย่างยาวนานต่อสู้กับอุปสรรคคุณกำลังจะถึงเส้นชัยของคุณแล้วนะเป็นไพ่ The Magician เกิดขึ้นนะคะมันเป็นพลังงานที่ค่อนข้างจะดีมากๆนะคะอืม สำหรับในสิ่งสิ่งนี้นะคะ อืมอ้อมมองว่าหลายๆคนแบบเหมือนรอคอยความสมบูรณ์แบบรอคอยความสุขนะคะเพราะว่าจริงๆคุณเป็นคนที่มีวาสนาดีมากมีพื้นฐานเสบียงบุญนะคะที่พกติดตัวมานะคะติดตัวมาเกิดเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะชีวิตของคุณมักจะมีความโชคดีมากๆในสายตาของคนหลายๆคนทำให้มีคน อืมเกิดความอิจฉาเนาะนะคะเห็นทนเห็นคุณมีความสุขเกินหน้าเกินตาไม่ได้ก็หาเรื่องทำลายชีวิตของคุณให้มันพังไปเลยเนี่ยจากไพ่คนที่มีอันจะกินนะคะมีฐานะมีเงินเดือนสูงๆนะคะทุกอย่างคือร่วงบางคนมีรายได้เยอะมากนะคะไม่ได้ไม่ได้หาด้วยความยากลำบากเลยนะคะทุกอย่างมาอย่างง่ายดายอะค่ะจำในจำนวนมากด้วย นะคะ แต่แล้วทุกอย่างมันหล่นลงมานะคะ ไพ่ห้าเหรียญเป็นพลังงานที่ล่วงตุบมากเลยนะคะ แล้วคุณก็เหมือนโดนน็อกเอาไว้นะคะ เป็นระยะเวลาค่อนข้างนานมาก เหมือนพยายามแล้วพยายามอีก มันก็ไม่ได้เกิดความสำเร็จสักเท่าไหร่ ยังไม่ได้เห็นผลลัพธ์ อืม เหมือนคุณรอ รอการถูกฟื้นฟูชีวิตของตัวเอง รอคอยให้ความสุขมันหวนคืนกลับมา แล้วมันจะมาแน่นอนนะคะ ทุกคนนะ อืม จะมาแน่นอน มาครั้งนี้นะ มันจะเป็นในเรื่องของความมั่นคง ความปลอดภัยนะคะ เกียรติยศ ชื่อเสียง การถูกเคารพนะคะ มีความน่านับถืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ภาพลักษณ์ของคุณจะเปลี่ยนไป จากบุคคลที่โชคดีแล้วมีแต่คนคอยกลั่นแกล้งนะคะ อืม คอยทำร้ายคุณไม่มีความเกรงใจคุณ แล้วก็อาจจะมีการดูถูกคุณนะคะ แต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อจากนี้มันเป็นพลังงานไพ่ของ The The Emperor นะ คือทีแรกคุณเป็นเหมือนเด็กในสายตาของคนอื่นอะนะคะ เขาคนจะพูดอะไรก็ได้ ไม่คิดว่า ตัวคุณจะไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม แต่ทีนี้ดูอันง่ายๆเหมือนไม่ค่อยให้เกียรติอะคิดว่าเป็นเด็กอะค่ะ อ่า เหมือนเรียกแค่ชื่อโดยที่ไม่มีคำนำหน้าว่าคุณอย่างเงี้ยนะ เรียกเหมือนสนิทกัน เรียกเหมือนค่อนข้างด้อยอะค่ะ อ่า ค่อนข้างด้อยคุณพอสมควรนะ แต่ว่าสถานะของคุณจะเปลี่ยนไปนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นในเรื่องของความทรงพลัง ความยิ่งใหญ่ ความน่าเกรงขาม ความน่าเกรงใจนะคะ คุณจะเปลี่ยนเลยจากแบบแบบสายตาของคนอื่นแบบเหมือนเด็กน้อยนะคะ เด็กไร้เดียงสา เด็กกระโปโลอย่างเงี้ยนะคะ แต่บทบาทของคุณมันจะยิ่งใหญ่มากๆนะคะ ในอนาคตอันใกล้ๆนี้นะคะ ไม่นานเลยนะคะ ทุกอย่างจะพลิกผันเลยไปตามโชคชะตาฟ้าลิขิตเอาไว้นะคะ judgment ถูกลิขิตเอาไว้กับเส้นทางที่มันทรงพลังของคุณนะคะ แต่คุณก็โดนทดสอบมาบารมีมาเยอะมากนะคะ อืม แต่ก็อุปสรรคก็ทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ คุณก็ยังอยู่ยงคงกระพันนะคะ อืม คุณก็ยังมีความมั่นใจ มีความมั่นคงอยู่ แล้วมาดูกันต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกนะคะ สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลง สิ่งที่อะไรคือสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณต่อจากนี้ มีอะไรบ้างนะคะ พอพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะ ไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเลยนะคะ ความสุขค่ะทุกคน ความสุข ความสุขทางจิตใจนะคะใบนี้กระเด็นออกมานะคะ <coughs> ความสุขมากๆ สุขจนคุณลืมไปเลยว่าคุณก็เคยทุกข์มา เคยลำบากมา อะไรเงี้ย จะลืมในส่วนนั้นไปเลยนะคะคุณจะมีความสุข มีความสมบูรณ์แบบนะคะ อุปสรรค วิบากกรรม สิ่งร้ายๆที่มันกลืนกินชีวิตของคุณอยู่ มันก็จะต้องหลุดพ้นออกไปนะคะ จะต้องมาลายหายไปจากชีวิตของคุณ อืม มันถึงเวลานะ ทุกอย่างมี มีสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นเวลาที่ถูกกำหนดเอาไว้ เป็นเวลาที่ใช่และเหมาะสมนะคะ คุณปวดหัวมีเรื่องวิตกกังวลมีความเครียดหรือมีคนคอยทำร้ายคุณเนี่ยนะคะ มักจะเอาเรื่องมาให้คุณปวดหัวหรือคุณอยู่ของคุณอยู่ดีๆคนก็มาหาเรื่องคุณนะเอาไม้มาหนีบหัวคุณนะนะคะคุณก็นั่งอยู่เฉยๆของคุณนะแบบมีคนรุมแกล้งคุณนะคะรุมทำร้ายคุณทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตมันไม่มีความสุขนะสิ่งที่มันเป็นปัญหาสิ่งที่คุณถูกกระทำมาทั้งต่อหน้าหรือลับหลังสิ่งที่มันเหมือนเขาทำร้ายคุณนะคะปัญหาตรงเนี้ย จะมีการแก้ไขได้ตรงจุดอะค่ะ จะมีการแก้ไขได้แล้วคุณจะผ่านกับเรื่องอุปสรรคกับเรื่องที่มันไม่ดีไปได้นะคุณจะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะคุณรอนิดนึงนะอืมทุกอย่างมันจะมันมันจะมีเวลาที่ใช่และเหมาะสมของมันนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะคือถ้าใครตามไพ่เล่าเรื่องของอ้อมาทุกคืนใช่ไหมเราจะสังเกตไหมว่าไพ่อะเขาจะสื่อสารออกมาเป็นในเรื่องของศัตรูคนคิดร้ายคนคิดร้ายอย่างต่อเนื่องเลยนะคะซึ่งในนี้ก็มีแต่พลังงานมันจะเบาเบาเบากว่า อี พี อื่นๆนะคะเพราะว่าบารมีของคุณขึ้นสู่จุดสูงสุดอยู่เหมือนกันทำให้คนพวกนั้นแพ้ภัยตัวเองไปนะคะมีเรื่องต้อง ยากลำบากไปอย่างเงี้ยนะคะพลังงานของ The Tower เกิดขึ้นก็คือว่า คือสุดท้ายแล้วคุณก็ชนะอ่ะนะคะ <laughs> อืมนะอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสิ่งที่กีดขวางคุณอยู่อ่ะมันจะถูกทำลายล้างนั้นไปอ่ะนะคะ เรามาดูกันอีกนะมัน มันมีปัญหาอะไรอยู่ในชีวิตของคุณบ้างแล้วคุณจะแก้ไขสิ่งนั้นได้หรือไม่นะคะ มีแน่นอนค่ะเป็นสิ่งที่คุณต่อสู้มาอย่างยาวนานคุณพยายาม ทุกรูปแบบ นะคะ พยายามมากเลยธุรกิจไหม การเงินไหมการงานนะคะรวมกันไปหมดเลย คุณต่อสู้อะค่ะเหมือนเหมือนมีคนพยายามโค่นล้มคุณแต่คุณก็ยังยืนหยัดนะคะ พยายามยืนหยัดอย่างมั่นคงอย่างแน่วแน่และหนักแน่นอืมทุกอุปสรรคเนี้ยนะคะที่กีดขวางคุณอะทุกอย่างมันจะมลายหายไป นะคะถ้าคุณไม่มีลูกค้ามาอุดหนุนคุณเดี๋ยวก็มีลูกค้าหลั่งไหลเข้ามา เดี๋ยวก็มีคนมาสนับสนุนคุณนะคะมาชื่นชมคุณทุกอย่างจะกลับมาเป็นพลังงานความสุขนะคะ อืมสุขสบายมากนะคะดวงชะตาของคุณอะสุขสบายนะคะไม่ต้อง ไม่ต้องออกแรงเยอะนะคะในเรื่องของการทำงานต่างๆนะคะ อืมเราขอลองดูนะมันมีในเรื่องของคนที่ทำคุณอยู่นะคะซึ่งมันก็มาทุก อี พี อยู่แล้วนะคะแต่ขอดูว่า ตอนนี้เป็นใครนะ อืมใช่คนคนนี้พยายามที่จะเปรียบเทียบกับคุณ เทียบเท่าคุณนะคะ อืม อยู่ในที่ทำงานของคุณนะนะคะ อืม อยากอยู่เหนือกว่าคุณ อยากทำได้ดีกว่าคุณนะคะ พยายามนะ พยายามที่จะเปรียบเทียบแข่งขันตลอดอะไรประมาณนี้ ถ้าคุณมีอะไรเขาก็จะต้องมีตามอะ ถ้าคุณทำอะไรคนคนนี้ก็จะลอกเลียนแบบคอยส่องดูคุณอยู่ตลอดเลยนะคะ อืม แต่เขาทำได้ไม่เท่าคุณหรอกนะคะ คุณค่อนข้างจะเป็นคนที่มีทั้งความเก่งแล้วก็ในเรื่องของวาสนาบุญบารมีในตัวเองด้วย มันทำให้คุณมักจะได้รับโอกาสดีๆนะคะ มีสิ่งดีๆเข้ามาอย่างง่ายดายอะค่ะ เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วอะไรประมาณนี้นะคะ อืม ตอนนี้ดูไพ่ห้าถ้วยหน่อยนะคะ ไม่สบายใจอะไร ไม่สบายใจเรื่องการเงินใช่ไหม อืม รู้สึกว่า ทุกอย่างมัน drop ไปหมดเลย มันล่อยหลอมากๆนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างก็กลับมาเต็มสิบเหมือนเดิมเลยนะคะ มันอาจจะแหว่งแหว่งไป ลูกค้าอาจจะเงียบหายไปผิดปกติมาก แต่ทุกอย่างก็จะฟื้นคืนกลับมานะคะ มีคนคอยแกล้งคุณอยู่ นะคะ แกล้งคุณแบบรุนแรงมากๆนะคะ เนี่ยก็ยังเป็นเรื่องเร้นลับอยู่นะ อืม เขาไม่ได้ทำต่อหน้าไง เขาทำลับหลัง นะคะ เหมือน คุณเป็นคนที่แบบหาเงินได้เยอะมากอะค่ะ นะคะ ได้อะไรแบบง่ายๆ แล้วก็ความอิจฉาแหละค่ะ ที่เป็นตัวนำนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ลักษณะของคนคนนี้เป็นยังไงอะค่ะ คนที่ทำร้ายคุณ คนที่ทำให้คุณรู้สึก ไม่ดีนะคะ อืม โอ้ คนนี้นะ อิจฉาเบอร์แรงมาก อิจฉาในวาสนาของคุณค่ะ นะคะ อายุอานามก็ไม่ได้แก่นะคะ ก็ยังอยู่ในวัยเลขสามอยู่นะคะ อืม วัยเลขสามเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะ นะคะ คนคนนี้มีปมอาจจะมาจากครอบครัวที่ไม่อบอุ่นบ้านที่ไม่ได้มีฐานะนะคะ แต่ว่าพยายามที่จะอวดว่ามีนะคะ พยายามที่จะสร้างภาพว่ารวยอะ แต่เนื้อในก็คือไม่รวยอะค่ะ ไม่มี ไม่มีนะคะ ไม่มีเงินนะคะ พอเห็นคนอื่นได้เยอะแล้วก็ไม่ได้เกิดความยินดีในความสำเร็จของคนอื่น แต่ความอิจฉาแล้วก็อยากทำลาย ประมาณว่าฉันไม่ได้เธอก็ไม่ต้องได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ความผิดของคุณที่คุณจะต้องมา ทนรับอารมณ์ของคนประเภทนี้นะคะ พวกคุณก็อยู่ในที่ของคุณเนาะ แล้วอยู่ๆคนพวกนี้ก็เอาไม้มาหนีบหัวคุณ มาทำให้คุณเครียด มาทำให้คุณติดขัดนะคะ ทั้งที่คุณก็อยู่ในที่ของคุณนะคะ อืม มันก็ไม่ได้ยุติธรรมกับคุณสักเท่าไหร่นะคะ ที่จะต้องมาเป็นเหยื่อทางอารมณ์ของคนโลภ ของคนขี้อิจฉา ของคนที่ นิสัยไม่ดีนะคะ อืม แบบนี้ก็เรียกว่านิสัยไม่ดีละนะคะ อ่ะ มาดูนะคะ ทุกอย่างมันภายในหนึ่งเดือนเนี้ยนะคะ นับจากวันนี้ไปอีกหนึ่งเดือนน่ะ จะจบสิ้นไหม กับการที่แบบมีคนทำร้ายชีวิตคุณ ปิดกั้นโอกาสทุกอย่างของคุณเนี่ยนะคะ จะดับสิ้นไหม ยังไงก็ดับค่ะทุกคน ยังไงก็ คุณก็จะหลุดพ้นนะ อืม หลุดพ้นนะคะ มันจะออกไปอะค่ะ นะคะ พลังงานมันจะแผ่วไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าคุณโดนเรื่องเร้นลับมันก็จะแผ่วนะคะ ค่อยๆ อ่อนกำลังลงนะคะ มันก็ย้อนกลับไปหาเขานั่นแหละค่ะ มันก็เข้าตัวเขา หรือว่าถ้าคุณไม่ได้โดนเรื่องสิ่งเร้นลับนะคะ อืม คุณอาจจะโดนเรื่องของการ อ่า เหมือนมีคนมาวุ่นวายกับคุณ กลั่นแกล้งคุณสารพัดวิธีการนะนะคะ สุดท้ายแล้วอะค่ะ เขาจะทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ มันจะ มันทุกอย่างมันจะมีเวลาของคุณนะคะ แต่ตอนนี้คนคนนี้เหมือนคนดันทุลังที่จะทำร้ายคุณ ที่จะเอาชนะคุณ พยายามปิดกั้นเส้นทางการเงินของคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แต่ไม่นานนะคะ เดี๋ยวเงินของคุณก็กลับมาเหมือนเดิมนะ ไม่ต้องใจหาย ไม่ต้องวิตกกังวลมากเกินไปนะคะ นะ คุณจะผ่านไปได้แน่นอนนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อืม ทำไมอ่ะ เป็นเพื่อนมนุษย์เหมือนกัน ทำไมต้อง ต้องทำร้ายกันนะคะ เนี่ยสุดเขาบอกข้างบนเนี่ย หมายถึงว่าคุณชนะนะคะ คุณจะมีชัยชนะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาคุณนะคะ จะมีโอกาส จะมีจุดการเปลี่ยนแปลงในชีวิต คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ อืม แต่ตอนนี้คุณเศร้าใจอ่ะ รู้สึกเศร้า กับการโดนทำร้ายอะไรประมาณนี้นะคะ อืม สำหรับในสิ่งนี้ในตรงนี้เนาะนะคะ อดทนนิดนึงนะคะ แล้วมันจะ เกิดขึ้นน่ะในทางที่ดี คุณจะมีวันของคุณนะคะ อดทนรอวันของคุณอีกนิดนึง พ้นสิงหาไป พ้นสิงหาคมนี้ไป สถานการณ์จะผ่อนคลายมากขึ้น คุณจะเข้าใกล้ถึงเส้นชัยมากยิ่งขึ้น ให้มันพ้นเดือนสิงหาคมนี้ไปนะ นะเนี่ยชีวิตที่สว่างไสวรอคอยคุณอยู่นะคะ อืม เงินที่มันเนี่ยรั่วไหลนะ เงินเข้าไม่เต็มที่มันซบเซามากนะคะ เดี๋ยวปัญหานี้ก็จะดับสิ้นนะคะ คุณจะหมดทุกข์หมดโศกนะคะ จะเกิดพลังงานแห่งความสุขนะคะ คุณจะมีความสุขมากๆนะคะ มาดูสุขภาพร่างกายนิดนึง เดี๋ยวครูเจาะให้นะ เป็นยังไงนะคะ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไร อืม ไม่ดีค่ะ คุณรู้สึกว่า คุณไม่ชอบตัวเองในเวอร์ชันนี้ ในเรื่องของรูปร่างไหม มันเป็นปมอะค่ะ เหมือนคุณพยายาม พยายามมากแต่ทุกอย่างแบบ พยายามแล้วมันก็ยังอยู่เท่าเดิม นะคะ ยก ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างความอ้วนอะ ยิ่งลดก็ยิ่งอ้วน หรือพยายามทุกวิถีทางแล้ว แต่น้ำหนักไม่ลงเลย อะไรอย่างเงี้ย ไม่ลงเลยนะคะ แถมเพิ่ม อยู่ๆก็เพิ่มขึ้น สักพักนึงก็ลงอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็จะเป็นจุดที่ อืม คุณเหนื่อยเหมือนกันนะ นะคะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ กับใบนี้ นะคะหลายๆคนคือมีปัญหาในด้านของสุขภาพ อยู่เรื่องนึงเรื่องใดเรื่องนึงนะแต่เราก็ เหมือนแก้ไขปัญหาแล้วอะค่ะ พยายามดูแลแล้วพยายามควบคุมแล้วแต่ทำไม มันก็ยังไม่ได้ผลเนี่ยทุกอย่างมันเหมือนถูกสตั๊กเอาไว้อะค่ะแบบถูกแขวนเอาไว้ให้อยู่ในรูปแบบเดิมนะคะ อืม เดี๋ยวก็ผ่านได้แอนดูซิว่าคุณจะทำได้สำเร็จไหมกับการปลดล็อกปัญหาสุขภาพของคุณนะแต่ละคนเจอไม่เหมือนกันนะบางคนความอ้วนเนี่ยอย่างที่บอกว่า ลดเท่าไหร่ก็ไม่ไม่ลงนะคะ มัน คุณแล้วคุณก็รู้สึกแย่นะคะหรือบางคนเป็นความดันเป็นเบาหวานน้ำตาลในเลือดสูงอย่างเงี้ยเราก็ไม่กินของหวานนะไม่เครียดนะออกกำลังกายทำไมทุกอย่างมันยังยังอยู่ระดับเดิมอย่างเงี้ยค่ะนะคะอ่ะคุณจะ คุณจะแก้ไขได้สำเร็จไหมกับปัญหาสุขภาพที่คุณโดนอยู่ที่คุณเจออยู่นะคะ สำเร็จค่ะทุกคนบางอย่างสิ่งที่คุณเป็นมันคงเป็นกรรมที่คุณต้องเจอวิบากกรรม นะคะเวรกรรม <laughs> เออเขาบอกว่าบางอย่างนะเป็นเรื่องของ อืมแปลกมากนะคะแปลกมากๆนะคะ เขาบอกว่าใจเย็นอีกนิดนึงนะอืม มันเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะดวงไม่ค่อยดีในเรื่องของร่างกายนะคะ เหมือนคุณแก้ไขแล้วแต่แบบมันชุลมุนไปหมดนะคะระบบในร่างกายของคุณมัน ทำไมมันชุลมุนอะไรประมาณนี้นะนะยิ่งเปิดก็ยิ่งเห็นจุดที่มัน ซ่อนเร้นมากๆนะคะแต่เขาบอกว่าสุดท้ายแล้วอะคุณจะสมหวังอะ คุณจะแข็งแรงหรือคุณจะหายจากอาการที่คุณเป็นอะนะคะใช้เวลานานแค่ไหน ที่คุณจะสมหวังในด้านของสุขภาพของคุณ นะคะ นานนะ คำว่านานนี้มันไม่ใช่แบบ หนึ่งเดือนอะ อืม ก็ให้เวลา มากสุดนะมากสุดหกเดือน อืมหกเดือนเร็วสุดคือสามเดือนนะคะ ที่แต่สุดท้ายแล้วคุณจะทำได้นะ คุณจะทำได้จริงๆอะค่ะคุณจะปลดล็อกตัวเองได้เลยอะค่ะ นะคะอืม เอาใจช่วยนะคะ คุณจะผ่านไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นเรื่องที่ไม่พึงปรารถนานะคะขอให้คุณจงเข้มแข็งอดทนมองโลกในแง่ดีไว้นะคะ อืมคุณจะผ่านไปได้ทุกอย่างเลยนะคะ บางเรื่องมันเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้หรือว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องเจอโดยที่ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้เพราะมันเป็นเปรียบเสมือนคำสาปแช่งเหมือนวิบากกรรมเวรกรรมนะคะเจ้ากรรมนายเวรมีแรงจิตอาฆาตส่งผลสะท้อนกลับมาอาจจะทั้งในรูปแบบสุขภาพรูปแบบการเงินในรูปแบบวิถีชีวิตที่เหมือนมันไม่ราบรื่นอะนะคะแต่สุดท้ายแล้วคุณจะพ้นตรงนั้นไปได้แต่ถ้า แต่หลักๆก็เห็นเป็นเรื่องของการโดนแกล้งนะคะ โดนกลั่นแกล้งมากกว่านะคะ อืม นะคะ แต่สุดท้ายแล้วน่ะ คุณจะปลดล็อกทุกอย่างได้หมดเลย มันจะมีช่วงเวลาของมันน่ะนะคะ ถ้าให้เห็นชัดๆ คือประมาณสิ้นตุลาไปนะคะ จะดีมาก ดวงของคุณจะดีมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้มันเหมือนมีคนลอบทำร้ายคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ อืม คิดไม่ดี อยากจะโค่นล้ม อยากจะให้คุณพังอะไรประมาณเนี้ยนะคะ อ่า ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวคุณก็จะผ่านมันไปได้นะคะ ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ แจ้งข่าวนิดนึงเนาะเนาะ ในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้อ้อเปิดคอร์สสอนศาสตร์ไพ่ทาโร่ออนไลน์นะคะ เป็นครั้งที่ แปดนะคะ สอนผ่านโปรแกรม Zoom นะคะ ค่าเรียนจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ รีบสมัครเรียนได้เลยนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ปิดปิดรับสมัครแล้วนะคะ ใครสนใจรีบสมัครเรียนได้ ทักมาถามข้อมูลรายละเอียดอะไรต่างๆกับแอดมินได้นะคะ ตามไลน์ที่อยู่หน้าจอตรงนี้ หรือว่าจองคิวดูดวงส่วนตัวก็ตามไลน์ที่อยู่หน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆในการติดตามนะนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ